ถืกมาคุงวดบ่ค่ะ
ครับ งวดก่อนก็ 8 กับ 7
งวดก่อน 8 กับ 7
เข้าทุกงวดหั่นล่ะ แต่ว่าหังหาตัวใส่เอา
8 กับ 7 ออกตัวใด
มันออก 88 นั่นเอง
อ๋อ ออก 88 <laughs> ลืมแล้วเด้นี่ก็ได้
<laughs>
ถืกคุงวดบ่
ครับ
ถืกคุงวดบ่
เอา ครับผม มันก็ถืกทุกงวดนั่นล่ะ แต่ว่าหันหาตัวใส่เอา เพราะเลขหนียาก หนี 4 กับ 3 จังซี่นะ
งวดนี้นะ
ครับผม ผมพยายามโทรหาเลขเทียอยู่ บ่มีผู้ใดรับสายจักเทื่อ
โอ้ย แอดไลน์แหน่ แอดไลน์แหน่
เฮ็ดบ่เป็นแหม
เอาจัดเก็บเบอร์ลงเครื่อง จัดเก็บเบอร์ลงเครื่อง จัดเก็บเบอร์ ไอ้กะมีเบอร์ Jedank แล้วแม่นบ่ เจ้าก็พิมพ์ว่า Jedank บัดนี้ก็บันทึก บันทึกละไลน์มันสิขึ้นก็ทักมาแหม เจ้ามีไลน์บ่
โอ้ย ผมเฮ็ดบ่เป็นหรอก ผมมันบ่เคยเฮ็ดจักอย่าง
บ่ เบิ่งซื่อๆ เอา บ่เล่นไลน์บ่
บ่ เบิ่งแต่คลิป เบิ่งตั้งแต่อันนั้น ยูทูบ ยูทูบไปจังซี่นะ
เฮ็ดจั่งใดสิได้เลขนำซั่น
ฮะ
พิมพ์เบอร์ไว้เนาะ พิมพ์เบอร์
ก็พิมพ์เบอร์โทรเอา คันว่ามื้อนี้งวดนี้มาตัวใดน้อ ว่าซั่นก็สิบอกไปอยู่ดอก
อ๋อ
เฮาก็ไปหาเบิ่ง
จ้า จ้า
เฮาดีกว่าไปหาเอาเลขนำอันจั่งซั่นจั่งซี้นะ
บ่ ถูกแม่นบ่ แม่น ถูกคู่งวด บนหรือล่าง
ตัวประกอบ ฮะ
บนหรือล่าง
มันก็เป็นทางเที่ยผมก็ฮู้จักเด้ งวดบางอย่างเนี่ยได้ 8 มาล่าง
8 มาล่างออก 88 เอาตัวเดียวบ่ คือว่าจับคู่แม่นๆ จักตัวหรือสองตัว
มันจับคู่ มันจับคู่บ่หมดนี่แหละ
บ่
มัน 53 ก็ได้ 5 มาล่างคือจังซี่นะ
ได้ตัวเดียวบ่ ได้ตัวเดียวมาแม่นบ่
บางที่ก็ มันก็ได้บน บางที่ก็ได้ล่างอยู่ แต่ว่าบางเที่ยก็บ่ฮู้ ถ้าฮู้จักว่าแต่มาจังซี่นะ
เอาเลขมาจากไสซั่น
เลขเก่ง ตัวเลขเก่ง เลขเก่ง
นี่ก็สิได้คู่งวดตัว คันเลขเก่งเลขสูตรนะ
แม่น เก่ง เก่ง
ได้คู่งวด
ตัวเดียวเก่งบน มันไปล่าง เก่งล่างไปบนจังซี่นะ
เก่งล่างเก่งบน เก่งตัวเดียวบ่ บ่เก่งพอสองบ่
เอ้า บ่ คันสมมุติว่าเฮาเอาเลขล่างเฮ็ดมันสิไปบน คันเอาเลขบนเฮ็ดมันมาล่างจังซี่แหม
อ๋อ เอางวดนี้
มันเฮ็ดง่าย เฮ็ดง่ายๆ หนึ่งเด้
บ่ เอาสอนแหน่ไปหยัง สิได้แม่นๆ
โทรมาถามเบิ่งว่ามันแม่นบ่
สิได้พาแฟนคลับถูก งวดนี้บ่ ล่างหรือบน
งวดนี้บ่
จ้ะ
วันนี้มันสิเป็น 4 กับ 3 แต่ว่านั่นมันบ่แน่ใจ เพราะว่ามันสิเข้ากับเลขเก่งบ่เข้าจังซี่นะ บางเทื่อมันก็เข้ากันเด้
มี 4 กับ 3 จักสิมาล่างหรือมาบนบ่
แต่ว่าเปอร์เซ็นต์นี่ ถ้าเป็นล่างนี่ เลข 4 นี่เป็นล่าง ว่ามันหลายเติบอยู่
4 เป็นล่างบ่ เอ้า ครับ ปู่นั่นเพิ่นคือให้มาบน 41 แหม 41
ก็นี่แหละผมว่ามันแล้วแต่ผู้ที่
มันก็บ่แน่เนาะ
เก่ง
ก็บ่แน่เนาะ ว่าให้บนมาออกล่างก็ได้แม่นบ่ ว่าให้ล่างไปออกบนก็ได้เนาะ
เพราะมันเลขผีนี่ บอกว่าเลขผีนี่ มันก็บ่คือเลขเก่งเนาะ
เพิ่นก็เก่งเอาคือกันปู่บางเทื่อ
แม่นบ่
เก่งนั่นล่ะ เพิ่นเคยผิด เพิ่นเก่งเด้ เพิ่นเก่งเด้
เด้
คิดว่าเพิ่นเก่ง แต่ว่าเลขฝันต่างหากเพิ่นแหม เลขฝันนี่ 11 เพิ่นนั่นน่ะ เลขเพิ่นฝัน แต่ว่าเลขเก่งน่ะ เลขเก่งเพิ่นได้ท้าย 1 บ่แม่นบ่ ท้าย 1 คือกันเด้ เลขเก่งเพิ่นน่ะ งวดนี้เพิ่นก็ท้าย 1 คือกันมั้ง จั่งให้ 1 มา
แต่ว่างวดนี้มี 0 เด้ เลขนี่ แต่ว่ามันสิเป็น 0 หยังแค่นั้นน่ะ
โอ้ย สิบ่ 02 เดือนสกาวว่าซั่น
ผมก็ว่าแม่น 02 นี่แหละเลข
แต่ว่า 2 บ่มาอันนั้นเด้ ตามสูตร ตามสูตรที่เฮ็ดมา เพิ่นให้มานี่ 2 สิบ่อยู่หลักหน่วย
คันบ่อยู่หลักหน่วยก็เป็นหลัก 10 โลดเลย เป็น 20 โลด
บ่
แต่ว่ามันโดนๆ มันถึงสิเป็น 20 เทื่อหนึ่ง
ว่าบ่แน่แล้ว
มันออก 20 ล่างแล้วแม่นบ่
จ้ะ
อันนี้บ่ได้ซื้อล่างนี่บัดนี้ เป็นบนแท้ๆ เลยเลขนั่นน่ะ มันเป็นจั่งซี้
มันงวดนี้ติ
แม่น
เป็นบนแท้แม่นบ่
แม่น เลข ตัวใด 20 นี่เป็นบน
อ๋อ 20 สิเป็นบน เพราะว่า 2 นี่สิบ่มาหลักหน่วย สิบ่มาหลักหน่วยบนหรือล่าง
คันมันบ่มาหลักหน่วยก็เป็น 20 เป็น 0 เออ เป็น 20 โลด
เดี๋ยวเปิดเบิ่งกัน สิบ่มา 20 บนหรือล่าง เดี๋ยวตำรามัน เพิ่นให้มา มันบ่เข้าอีหลีเด้
บ่
เป็นปีนี่ก็บ่เข้า คันคำนวณได้นะ เขียนไว้อยู่นี่ เดี๋ยวหาก่อนเด้อ อ๋อ เขียนไว้หน้าใดน้อ คือสิบ่เห็น หรือมีคนดึงออกไปแล้ว บ่ทันดึงดอกมั้ง อ๋อ เดี๋ยวเห็นแล้ว เห็นแล้ว สูตรบนที่จะไม่มาหลักหน่วย เออ บนบ่มาหลักหน่วยคือ 2 เด้องวดนี้ ตามตำราเพิ่นให้มา บนสิบ่มา 2 หลักหน่วย ตัดไปได้ตัวนี้
กันมีอาจารย์หนึ่งก็ให้ 0 หลักหน่วยคือกันเนี่ย ก็สิบ่เป็น 20 แต่
20 เออ คันเป็นก็เป็น 20 คันเจ้าว่ามา 0 แต่เดือนสกาวเพิ่นมาว่า 20 เพิ่น งวดก่อนเพิ่นก็ให้ 11 กับ 17 เนาะ มาออก 11 เสี่ยงเซียมซีได้ 14 เด้อมื้อนี้ เลขเขาเจ้าก็ให้ 143 อยู่หลักกิโลแหม เห็นบ่ เบิ่งคลิปบ่
เบิ่งอยู่
งวดนั้นก็เสี่ยงได้ 11 โอ้ หม่องนั้นเพิ่นแม่นนะ อยากไปเสี่ยงเซียมซีอีกมะ เดี๋ยวถ้าเมียอาจสิพาเดือนสกาวไปหาปู่ 364 ก็ได้ เพราะว่าตรงนั้นเพิ่นให้แม่นแหม คนที่มาสั่นนำกัน เพิ่นสั่นได้ 11 ทั้งสองคนแหม เออ บัดเจ๊แดงไปสั่นก็ได้ 11 บัดเดือนสกาวไป ฮะ
แต่บางอย่างนี่เลขตำราหนึ่งนี่ มันมาหนึ่ง
บ่
หนึ่ง หลักสิบความ บางอย่างนี่เด้เนี่ย
เอางวดนี้ตัวใด
ตอนนี้มันให้สอง สองนี่ก็ 20 นั่นล่ะ แต่มันเป็นตัวที่แน่ๆ นี่เป็นศูนย์ แต่ว่ามันให้จับสอง มันให้เป็น 20 แต่ว่ามันก็บ่มาโดนแล้วเด้ ตรงๆ
โอ้ย บ่มาจักเทื่อ 14 ก็บ่มา 20 ก็บ่มาโดนแล้วเด้เนาะ
14 นี่ 14 นี่บ่เล่นก็ได้ ตัด
บ่
ถิ่มเลยก็ได้คิดว่าเป็นบ่ได้
ตัดถิ่มเลย 41 14 ตัดทิ้งเลยแม่นบ่
มันบ่มี มันบ่มีเลย 41 14
อ๋อ 17 71 เด้ มีบ่
บ่เป็น
บ่เป็น
บ่มี เลขบ่มีหนึ่ง
บ่เป็น บ่มีหนึ่ง
บ่มีหนึ่ง
ถ้ามี มีศูนย์
เลขนี่ศูนย์นี่ล้านเปอร์เซ็นต์ ประมาณล้านเปอร์เซ็นต์พุ้นล่ะ คันบ่
บนหรือล่างนี่
คิดว่านี่สิเป็นบน
บน
สามกับสี่ตัวนี้ เพราะว่าสี่มันสิลงล่างบ่ล่ะ
อ๋อ สี่ลงล่าง
มันต้องไปบน ซุมนี้ต้องไปบน
เอา 41 ก็สิบ่เป็นล่างได้บ่
ต้องว่าเด้อป่านนี้ 41 เปอร์เซ็นต์ 41 นี่ 41 นี่สิเป็นยาก เป็นนี่สิเป็น 47 แล้วนะ
อ๋อ
เปอร์เซ็นต์ได้แน่
บ่ หนึ่งกับเจ็ดเป็นตัวเดียวกันเนาะ
เพราะว่าเลขคู่มันก็จับใส่เลขคีกเนาะ มันก็ยังบ่ทันแล้วดอกว่ากำลังเก่งไปเรื่อย
ๆ ไว้ เก่ง <laughs> ถืกว่าล่ะเจ้าของนั่นน่ะ
โอ้ย ก็ถืก ก็ถืกแค่ละตัวนี่แหละ มันก็จับยาก ยังว่าบางอย่างนี่
โอ้ย
ซื้อบ่หมดจังซี่ล่ะ 88 มันบ่เอาที่นี่
โอ้ย
ซื้อก็ซื้อบ่ได้เด้
ไผสิไปเอา ออก 88
ซื้อบ่ได้เด้เลขอัน
ออก 88 ก็สิมีแต่ผีบ้าถืกเลขสิว่านี่หว่า <laughs> เอ้ย 11 ก็สิว่าอยู่ว่าติ
เออ เอา จังใด จังใดจังโทรมาเด้อ
โอ้ย สิบ่ลืมกันบ่น้อบัดนี้ สิบ่ลืมบ่น้อ
บ่ลืมดอก ก็เขียนไว้ตัว
เดี๋ยวเมมชื่อไว้ บ่ มันบ่คิดพ้อนั่นแหล้ว ตั้งแต่ปู่เมืองน่ะ เพิ่นสิให้อัน ตั้งแต่ปู่เมืองว่าสิอันโทรไปเอานำเพิ่น เว้ากับเพิ่น ยังบ่ได้ไปเอาแหม เลขเพิ่นถืกเทิงล่างเทิงบนแหม เออ 88 กับ 11 น่ะ ปริศนาปู่เมืองแหม
มื้อสุดท้ายเขาให้มาเลข 945
945
945 อย่ากลับเด้อว่าซั่น สองตัวก็บ่ให้ซื้อเด้ ให้ซื้อสามตัว ซื้อ 945 ตัวเดียวเลยนะ 1,000 ออก 945 ไปเอาออกเลขหน้า โอ้โห เนาะซั่นเนาะ มันล็อกผิดบ่ มาคิดเบิ่ง
โอ้ย นั่นล่ะ ให้ตัวหนึ่งไปออก 945 คือจั่งอันปู่นั่นล่ะ ให้ข้างบนเราไปออกเลขท้ายสามตัวแน่ ออกข้างหน้าแน่ งวดนั้น งวดนี้สิตัวใด 4 4 แม่นบ่
จังใดสิโทรหาดอกเด้อ คันเด้อ
4 ล่าง 0 บน แม่น แม่นบ่ 0 ล้านเปอร์เซ็นต์ แม่น โอ้ สิหาตัวใส่ตัวซั่นนี่ คัน 0 บนก็เห็นแต่เดือนสกาวนั่นแหละจ้ะ โอเค เดี๋ยวใกล้มื้อจั่งโทรมาเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ เอาสรุปว่ามื้อนี้ได้ 0 บน 4 ล่าง
ครับ
เดี๋ยวสิโทรถามเซียนทิมเบิ่งสิได้มาตัวใดประกบกันเนาะ
ครับผม ครับผม
กับร้านส้มตำเบิ่ง โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเค ครับผม สวัสดีค่ะ ครับผม สวัสดีครับ
โอ้ย เสียงนี่สิลงยูทูบอยู่เด้อ ฮ่าฮ่า อัดไว้อยู่ไหม
ครับผม ครับผม
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ